เอาล่ะ กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้วนะ มีป่าแห่งหนึ่งที่กว้างใหญ่มากเลย ในป่านั้นน่ะ มีทั้งต้นไม้สูงๆ ดอกไม้สวยๆ แล้วก็มีลำธารเล็กๆ ที่น้ำใสกริ้ง ไหลผ่านกลางป่าเลย แล้วตรงริมลำธารนี้เอง ก็เป็นบ้านของเต่าน้อยตัวหนึ่งล่ะ ชื่อว่าเจ้าท็อป อืม เจ้าท็อปเนี่ยนะ ไม่เคยรีบร้อนเลยสักนิดเดียว จะค่อยๆก้าว ค่อยๆย่อง ไปแบบช้าๆ ใจเย็นๆ ทำอะไรก็ดูระมัดระวังไปหมดเลย แต่ว่านะ ถ้ามองขึ้นไปบนฟ้าเหนือลำธาร โห จะเจอกับนกน้อยอีกตัว ที่นิสัยไม่เหมือนเจ้าท็อปเลยแม้แต่นิดเดียว ชื่อของเธอก็คือบีบี บีบีเนี่ยนะ รักความเร็วที่สุดเลยล่ะจ้ะ เธอจะบิน ฟิว ไปซ้ายที ขวาที ว่องไว ร่าเริงตลอดทั้งวันเลย พอเจ้าบีบี้เห็นท็อปเดินต้วมเตี้ยมทีไรนะ เธอก็จะชอบบินวนไปรอบๆตัวท็อป แล้วก็ร้องแซวอย่างสนุกสนานว่า โอ๊ย ท็อปทำไมช้าอย่างนี้ล่ะ เร็วๆเข้าสิ สนุกกว่าตั้งเยอะแยะแน่ แล้วก็มีเช้าวันหนึ่ง อากาศดีดีเลยนะ บีบีก็ปิ๊งไอเดียสนุกสนุกขึ้นมาได้ เธอรีบบินลงมาหาท็อปทันทีเลย แล้วก็ชวนว่า ท็อป ท็อป เราเข้าไปหาผลไม้อร่อยๆในป่าลึกกันดีกว่า บีบีพูดด้วยความตื่นเต้นสุดๆเลยนะ ไปกันเถอะนะท็อป เรามาแข่งกันดีไหม ใครไปถึงก่อนคนนั้นได้กินเยอะกว่าเพื่อนเลยนะ พอพูดจบปุ๊บนะ บีบีก็กระพือปีกแล้วก็พุ่งตัวออกไปเลย เร็วเหมือนลูกธนู แป๊บเดียวก็หายวับไปกับตาเลยล่ะ ส่วนเจ้าท็อปนะเหรอฮะก็ได้แต่ยิ้มยิ้ม แล้วก็ค่อยๆก้าวขาแรกออกเดินทางไปอย่างช้าๆ แต่ว่าดูมั่นคงมากๆเลย ทางด้านบีบีนะ บินฉิวเลย ผ่านต้นไม้ไปต้นแล้วต้นเล่าอย่างรวดเร็ว เธอสนุกมาก สนุกซะจนลืมมองทางข้างหน้าไปเลย และนั่นแหละที่ทำให้เธอไม่ทันได้เห็นเลยว่า มีอันตรายอะไรรออยู่ โอ้ยแย่แล้ว เพราะบินมาเร็วมาก บีบีก็เลยพุ่งเข้าไปติดกับพงหนามแหลมๆเข้าเต็มๆเลย เธอตกใจสุดขีดเลยนะ พยายามจะดึงปีกออก แต่ว่ายิ่งดิ้นเท่าไหร่ หนามมันก็ยิ่งเกี่ยวลึกลงไปอีก โอ้ย เจ็บมากๆเลย บีบี้ได้แต่คิดในใจเบาๆ ทั้งเจ็บแล้วก็ทั้งกลัว โอ้ย ติดหนุบเลย ขยับไม่ได้แล้ว เราจะทำยังไงดีล่ะเนี่ย แล้วเวลาก็ค่อยๆผ่านไป ผ่านไป จนกระทั่งมีเสียงฝีเท้าดังมาแต่ไกล ตึก ตึก เป็นจังหวะสม่ำเสมอ ค่อยๆ ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ใช่แล้วล่ะ นั่นคือเจ้าท็อปเอง ในที่สุดเขาก็เดินมาถึงตรงพงหนามที่บีบีติดอยู่นั่นเอง พอท็อปเห็นว่าเพื่อนกำลังเจ็บ แล้วก็ขยับไปไหนไม่ได้นะ เขาไม่ลังเลเลย รีบเดินตรงเข้าไปหาบีบีทันทีเลย ท็อปพูดด้วยเสียงที่นุ่มนวลมากๆเลยนะ บีบี้ ไม่ต้องกลัวนะใจเย็นๆก่อน เดี๋ยวเราจะช่วยเอง แล้วจากนั้นนะ ท็อปก็เริ่มลงมือช่วยอย่างใจเย็นมากๆเลยล่ะ เขาใช้ปากของเขาเนี่ยค่อยๆ คาบหนามแหลมๆ ออกทีละอัน ทีละอัน แล้วก็ใช้เท้าหน้า ค่อยๆ ดันปีกของบีบีออกเบาๆ อย่างนุ่มนวลที่สุดเลย เพราะไม่อยากให้เพื่อนต้องเจ็บไปมากกว่านี้แล้ว ท็อปทำแบบนั้นอยู่ตั้งนานเลยนะ และแล้วในที่สุด หนามอันสุดท้ายก็หลุดออกมาจนได้ เย้ บีบีเป็นอิสระแล้ว บีบีลองขยับปีกดูเบาๆ แล้วก็หันไปมองหน้าท็อปด้วยสายตาที่แบบขอบคุณจากใจจริงเลยนะ เธอบอกว่าขอบคุณมากๆเลยนะท็อป ถ้าไม่ได้ท็อปช่วยไว้นะ เราแย่แน่ๆเลย พอปีกของบีบีหายเจ็บดีแล้วนะ เพื่อนทั้งสองก็เลยออกเดินทางกันต่อ แต่ว่าคราวนี้ไม่เหมือนเดิมแล้วล่ะ พวกเขาไปด้วยกัน และในที่สุด ไม่นานเลย ทั้งคู่ก็มาถึงที่หมายจนได้ โห เป็นต้นไม้ใหญ่เบ้อเริ่มเลย มีผลไม้สีสวยๆ น่ากินเต็มไปหมดเลยล่ะ เพื่อเป็นการขอบคุณเพื่อนรักนะ บีบีก็ไม่รอช้า รีบบินขึ้นไปบนต้นไม้เลย แล้วก็เลือกผลไม้ลูกที่ดูน่าอร่อยที่สุด เอาลงมาให้เจ้าท็อปเลยล่ะ ตอนที่กำลังนั่งกินผลไม้ด้วยกันอยู่นั่นเอง บีบีก็พูดกับท็อปเบาๆว่า รู้ไหมท็อป วันนี้เราได้เรียนรู้อะไรที่สำคัญมากๆเลยนะ การไปให้เร็วน่ะ มันไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดหรอก แต่ว่าการมีเพื่อนดีๆ ที่คอยอยู่ข้างๆ คอยช่วยเหลือกัน แบบนี้สิสำคัญกว่าตั้งเยอะเลย ท็อปก็ยิ้มอย่างใจดีเหมือนเดิมเลย แล้วก็ตอบกลับไปว่า ใช่เลยบีบี เราอาจจะช้าไปบ้าง แต่เห็นไหมล่ะ สุดท้ายแล้วเราก็มาถึงที่หมายด้วยกันได้เสมอเลยนะ และในวันนั้นเองนะ ทั้งนกน้อยที่แสนจะว่องไว กับเต่าน้อยผู้ใจเย็น ก็ได้เรียนรู้บทเรียนที่สำคัญมากๆเลยว่า ไม่ว่าเราจะเร็วหรือจะช้าแค่ไหนนะ สิ่งที่วิเศษที่สุดก็คือการมีเพื่อนรักอยู่ข้างๆกันนี่แหละ และการเดินทางที่สนุกที่สุด ก็คือการที่เราได้เดินทางไปด้วยกันนี่เอง